สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ Pupe Signature นะคะ จะมาพูดถึงนะคะการบูชาท้าวเวสสุวรรณ ทำไมปูเป้ถึงได้บูชาท้าวเวสสุดาเอ้ยท้าวเวสสุวรรณนะคะ และศรัทธาท้าวเวสสุวรรณณปัจจุบันนี้นะคะ สืบเนื่องมาก่อนเลยนะคะ ตอนแรกปูเป้ก็เห็นเพจทาง Facebook อะค่ะ และก็ YouTube มันดีดขึ้นนะคะ การการบูชาวัตถุมงคลอย่างไรให้รวยนะคะปูเป้ก็ไป ศึกษามานะคะว่าเออบูชาโน่นนี่นั่นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ แล้วรวยนะคะ บูชาท้าวเวสสุวรรณสี่แล้วจะรวยนะคะ ปูเป้ก็ด้วยความที่ปูเป้ก็ ตอนนั้นก็คือยังไม่เชื่อนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ศรัทธาอะไรมากมายนะคะ แต่ก็พอที่จะได้รู้ประวัติของท่านและ ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านมาบ้างนิดนึงนะคะ ก็เลย ไปที่วัดจุฬามณี ทำไมปูเป้ถึงได้เลือกท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณี รู้ไหมคะ เพราะว่าที่นั่นนะคะ เป็น เป็นเป็นท้าวเวสสุวรรณที่แบบ ศักดิ์สิทธิ์และน่าเกรงขามมาก และก็รู้สึกว่าเข้าไปแล้วปูเป้เนี่ยตอนแรกยังไม่ยังยังไม่ได้เลือกวัดนะคะ ก็คือว่าจะไปวัดไหนเพราะว่าเยอะมาก แต่ ด้วยความที่ว่าเออเหมือนเหมือนแบบว่ามีใครมาดลจิตดลใจอ่ะให้ไปที่วัดจุฬามณีนะคะปูเป้ก็เลยเดินทางไปที่นั่น ซึ่งปูเป้อยู่จังหวัดสมุทรปราการแทนที่ว่าเออจะไปไหว้ที่วัด ในกรุงเทพก็มีถูกไหมคะ ไม่ไปนะคะปูเป้ก็ดันด้นไปที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ไปมาแล้วนะคะ ครั้งแรก ปูเป้บูชาท้าวเวสสุวรรณหนึ่งปูเป้อยากรวยใช่ค่ะ ปูเป้อยากรวยปูเป้เลยไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีว่าเออไหว้แล้วจะรวยไหมอะไรเงี้ยขอให้ท่าน ช่วยบันดลบันดาลทรัพย์สินให้นะคะ ขอให้รวยนะคะปลดหนี้ปลดสินได้นะคะ <coughs> หลังจากที่ปูเป้บูชานะคะปูเป้จะบูชาพยันมาสองผืนสีเหลืองกับสีแดงนะคะ แล้วก็องค์ลอยหนึ่งองค์ แล้วก็เป็นเหรียญนะคะ รุ่นรับขวัญศิษย์นะคะหนึ่งเหรียญนะคะปูเป้ก็มาบูชานะคะ หลังจากกลับมาไม่นานนะคะ หวยเอ่อลอตเตอรี่เออไม่ใช่ เออใช่ลอตเตอรี่นะคะ งวดที่จะถึงนะคะ ที่ก่อนที่ เอ่อไปไปบูชาท้าวเวสไม่นานนะคะ แล้วปูเป้ก็ถูก ถูกหวยนะคะ ถูกหวยหลายงวดติดด้วย ไม่ใช่ว่าถูกแค่งวดเดียวนะ ด้วยความที่ว่าและ ที่สำคัญปูเป้ฝันถึง ท้าวเวสสุวรรณว่าท่านมหาเป็น องค์สีเขียว ซึ่งองค์สีเขียวนั้นก็หมายความว่า เป็นองค์ที่ โดนบันดาลเรื่องทรัพย์เนาะ ก็เลยมั่นใจว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นนะคะคงมาอยู่กับเราและความศรัทธาของเราก็ยังไม่ยิ่งหย่อนและความสงสัยของเราก็ยังไม่ยิ่งหย่อนไป ว่ามันจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ หลังจากที่บูชาท้าวเวสสุวรรณได้ไม่นานนะคะการเงินของปูเป้ดีขึ้นถึงแม้ว่าท่านจะไม่ช่วยไม่ได้ช่วยเรื่องโชคลาภเต็มที่แต่ท่านช่วยเรื่อง การเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ธุรกิจการงานดีขึ้นนะคะอุปสรรคที่มีก็ดีขึ้นนะคะ จนปูเป้นั้นนะคะก็ศรัทธาท่านเรื่อยมานะคะการบูชาท่านก็ไม่ยากนะคะก็ท่องคาถาบูชาท่านเก้าจบ ถวายน้ำแดงถวายดอกกุหลาบเก้าดอกหรือพวงมาลัยที่เป็นดอกกุหลาบนั่นเองนะคะซึ่งท่านชอบนะคะ และที่สำคัญนะคะปูเป้ก็กลับไปเมื่อไม่นานนี้ปูเป้ก็ไปบูชาพยัญมานะคะผืนหนึ่งเอามาบูชานะคะซึ่งสวยงามมาก นี่นะคะ นี่เลยชอบมากเลยนะคะได้เอามาบูชาเพิ่มเติมนะคะเพื่อนๆนี่นะคะอย่างไรแล้วก็ตามนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆหลายคนนะคะอาจจะรู้จักท้าวเวสสุวรรณแต่ถ้าหากว่าเพื่อนคนใดนะคะที่ยังไม่ได้แบบ ใกล้ชิดเข้าถึงท่านมากนะคะ ศรัทธามาบารมีเกิดนะคะเอาละค่ะปูเป้ฝากกดติดตามและกดไลค์เป็นเป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ